การส่งจิตออกนอกกายเป็นทุกข์ จิต คือผู้รู้ที่เราหลงว่าเป็นเรา เป็นตัวเรา เป็นของของเรา เมื่อจิตออกไปรู้สิ่งใดก็หลงว่า เรารู้ เราเห็น เราเป็น เราดีใจ เราเสียใจ เราไม่พอใจ เราโกรธ เราเกลียด เพราะสิ่งที่เกิดภายนอกร่างกาย ของเรานั้น มันมีมากมายมหาศาล มีลมมีไฟ มีขี้มีเยี่ยว มีรักมีโกรธ มีโลภมีหลง มีความพอใจ มีความไม่พอใจ มีเรื่องวุ่นวายอย่างมหาศาลที่ เมื่อจิตไปสัมผัสสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาแล้ว จิตก็หลงว่าเป็นเรารู้ เป็นเราเห็น เกิดอารมณ์กับตัวเราขึ้นทันทีโดยอัตโนมัติ ทำให้สติเราตามไม่ทัน เกิดความรัก เกิดความโกรธ เกิดความหลงขึ้นทันที เป็นกิเลสตัณหา คือความอยาก อยากจะสวนทันทีถ้าเป็นความ ไม่พอใจ ก็คือ กิเลสวัฏ ในที่สุดก็สวนออกมา ด้วยคำพูดหรือการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยสติควบคุมไม่ทัน เป็น กรรมวัฏ ทำกรรมขึ้นมา ในที่สุด เราเองก็ได้รับผลต่อการกระทำของเรานั้น เป็นผลภายในใจหรือเป็นผลของ วิบากวัฏ หรือเป็นวิบากกรรมต่อเราในภายภาคหน้าเป็นวิบากวัฏ ทำให้เราเป็นทุกข์ ตามมา นี่แหละ การเกิดของวัฏวนสาม ก็คือ กิเลสวัฏ กรรมวัฏและวิบากวัฏ ดังนั้นท่านจึงห้ามเราไม่ให้ส่งจิตออก ไปนอกกาย ให้รู้ให้ดูแต่ภายในร่างกายของเราเท่านั้น บังคับให้รู้ให้ดูภายในกายจนเป็นนิสัยเป็นอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นหนัง เป็นเอ็นเป็นกระดูก เป็นลมหายใจเข้าหายใจออก เพราะกายเป็นสัจธรรมอันหนึ่ง ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ทำให้ใครเป็นทุกข์ ใช้สติจับรู้ดูอยู่ที่กายตลอดเวลา อย่าคิดว่าดูที่กายแล้วจะไม่รู้สิ่งภายนอก สิ่งภายนอกเราก็รู้ได้หมดทุกอย่างนั่นแหละ แต่เราไม่ยึดจับสิ่งภายนอก การไม่ยึดจับก็คือการรู้แล้วอย่าตามรู้ตามเห็น รู้แล้วให้รีบปล่อยวางให้เร็ว เร็วเท่าไหนล่ะ ก็คือเร็วเท่ากับกระพริบตา รู้แล้วกลับเข้ามาดูกายของเราอีกตลอดเวลา อาจจะเป็นลมหายใจเข้าหายใจออกก็ได้ เราก็จะพบแต่ความสุขความสบาย ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับคนภายนอก พบกับความสุขสงบของชีวิต การส่งจิตออกนอกพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า เราไปสร้างการเกิดอีก เพราะเมื่อเรารู้สิ่งใดเห็นสิ่งใด ก็จะเกิดอารมณ์ขึ้นซึ่งมีสุขมีทุกข์ มีไม่สุขไม่ทุกข์ มีความพอใจไม่พอใจขึ้น เมื่ออารมณ์เกิดขึ้นเราก็หลงอารมณ์เหล่านั้นทันที เพราะอวิชชาที่มีอยู่ในจิตเรา คิดว่าเป็นอารมณ์ของเราเป็นตัวเรา เป็นของของเรา กิเลสที่มีอยู่ในจิตเราก็จะสั่งสมองให้คิดปรุงแต่งให้ได้ดังใจดังจิตเรา ถ้าไม่ได้ดังใจเราจิตเรา เราก็จะเป็นทุกข์ การคิดปรุงแต่งนั่นแหละตัวสังขาร เป็นการสร้างการเกิดใหม่ขึ้นมา ให้ได้ดังใจเราจิตเรา ถ้าไม่ได้ เราก็เป็นทุกข์ สังขารที่สร้างขึ้นมาใหม่ อาจจะเป็นอารมณ์ที่หลง อาจจะเป็นรูปธรรม เช่นวัตถุสัตว์สิ่งของอันอันใหม่ที่เกิดขึ้น ที่อยากได้ใหม่ตามใจเราจิตเรา หรือเป็นนามธรรมเช่นอารมณ์ใหม่ที่เราหรือจิตเราสร้างขึ้นมาเพื่อให้ได้ดังใจเราจิตเรา เป็นได้ทุกอารมณ์ที่เราสร้างขึ้น นี่แหละเป็นสังขาร ที่เป็นอัตตาตัวตนที่เราสร้างขึ้นมา แล้วเก็บเอาไว้ในใจของเราเป็นอุปทาน ทั้งอุปทานที่เป็นกุศลและอกุศลเป็นภพภพ เพื่อที่จะนำไปเกิดเป็นชาติใหม่ในวัฏสงสารอีกต่อไป แล้วก็วนกลับมาเป็น ชาติใหม่เกิดใหม่ แล้วก็ทุกข์อีก เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วในชาตินี้ คุณตาขอฝากไว้นะลูกหลานเอ้ย อย่าส่งจิตออกนอกกาย ฝากเรื่องเดียวนี้แหละ ทำให้ได้ คุณตา จะขอฝากว่าถ้าจิตส่งออกนอกกายให้ดึงกลับมาดู ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกของเรา หรือ ให้รู้ คำภาวนาพุทโธพุทโธ ในขณะที่เราทำงานอยู่ จิตของเราก็จะแนบอยู่กับกายกับใจของเรา ทำให้จิตสงบกายสงบ ไม่ไปเดือดร้อนกับใคร ในที่สุดก็จะเกิดปัญญา รู้แจ้งแทงตลอด ในปัญญาแห่งสัจธรรมของธรรมชาติขึ้น ขออวยพร